อีซูซุอินไซต์น้ำมันถังเดียวเที่ยวมหานครเซี่ยงไฮ้พิสูจน์ความประหยัดน้ำมันไกลกว่าทุกครั้ง หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด กิโลเมตร ประหยัดจริง น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือทุกคันเนี่ย อีซูซุดีแม็กวิ่งไกลแสนไกลใช้น้ำมันเดียว
สนับสนุนโดย ศูนย์หัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลรามคำแหง
คนไข้ เอ เอฟ เนี่ยมีโอกาสเกิดหัวใจล้มเหลว เกิดอัมพาตนะครับ แล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตได้ครับ
AF มันหมายถึงอะไร แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโรคหัวใจ ทำไมมันรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต แล้วสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเกิดจากอะไร การรักษาในปัจจุบันสามารถทำได้อย่างไร วันนี้รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ จะพาทุกท่านไปพบกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์บัญชาสันสนีวิทยกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ เพื่อมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเจ้าโรค AF ครับ
หัวใจเต้นผิดปกติชนิด AF หรือที่ภาษาไทยเรียกว่าหัวใจห้องบนเต้นพลิ้วนะครับ เป็นความผิดปกติของระบบไฟฟ้าของหัวใจที่เกิดกับหัวใจห้องบนนะครับ หัวใจห้องบนจะเต้นรัวและเต้นเร็วมาก โดยห้องบนจะเต้นเร็วมากกว่า สามร้อยห้าสิบ ครั้งต่อนาที นอกจากนี้แล้วยังเต้นอย่างไม่เป็นระเบียบด้วยครับ
สาเหตุที่เกิดจากโรคหัวใจห้องบนเต้นพลิ้วเกิดจากอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
สาเหตุที่ให้เกิด AF นี่มีสาเหตุหลายอย่างนะครับ แต่พอจะเป็น สาม กลุ่มใหญ่ด้วยกันได้ครับ หนึ่ง ก็เป็นความผิดปกติของระบบไฟฟ้าในหัวใจเอง อันที่สอง AF อาจจะเกิดร่วมกับโรคหัวใจเต้นผิดปกติชนิดไหนก็ได้นะครับ ข้อที่สามก็จะเป็นเหตุนอกหัวใจแล้วครับ เช่น กาแฟ ชา พักผ่อนไม่พอ ทำงานมากเกินไป ก็สามารถทำให้หัวใจห้องบนเต้นรวนและผิดปกติเป็น AF ได้ครับ
แล้วอาการเบื้องต้นมันจะมีลักษณะอย่างไร ถ้าไม่ได้ทำการรักษามันจะอันตรายแค่ไหนครับ
อาการที่สำคัญของ AF นะครับ อันที่หนึ่งคือใจสั่นครับ คนไข้จะบ่นว่าเราคนไข้ใจสั่น หัวใจเต้นเร็วนะครับ อาการสำคัญที่สองคือเหนื่อยง่าย หัวใจล้มเหลว และอาการสำคัญที่สามคืออัมพาตครับ ขณะที่เป็น AF เนี่ยหัวใจห้องบนจะบีบตัวไม่ดีครับ ทำให้เลือดตกค้างในหัวใจห้องบน แล้วก็เกิดเป็นลิ่มเลือดเกิดขึ้น แล้วก็ลอยหลุดจากหัวใจขึ้นสมองไปได้ครับ ในระยะแรกเนี่ย AF ที่เป็นใหม่ๆจะเป็นไปในหายนะครับ ก็จะนานๆเป็นที อาจจะปีละครั้งหลายๆปีครั้ง ก็จะเหมือนกับช่วงเส้นแดงที่เราเห็นอยู่นะครับ เส้นสีน้ำเงินคือระยะที่คนไข้เป็นปกติ แถบสีแดงคือช่วงที่มีอาการ ในช่วงแรกคนไข้จะมีอาการนานๆเป็นทีครับ แต่ถ้าปล่อยไว้ไม่รักษาให้ดีเนี่ยอาการจะเป็นบ่อยขึ้น อยู่นานขึ้นนะครับ สังเกตว่าเส้นสีแดงก็จะเริ่มถี่ขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะครับ สุดท้ายถ้ารักษาไม่เหมาะสมก็จะกลายเป็น AF เรื้อรัง ก็จะเป็น เอ เอฟ ตลอดเวลาเหมือนแถบเส้นสีแดงที่มีอยู่ตลอดเวลาครับ
คุณหมอครับ หลังจากที่ทราบสาเหตุและอันตรายแล้ว ทีนี้การรักษาจะทำได้อย่างไร และในปัจจุบันมีวิวัฒนาการในการแพทย์อย่างไรบ้างครับ
การตรวจวินิจฉัย เอ เอฟ เนี่ยทำได้ไม่ยากนะครับ ก็คือต้องได้คลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะที่มีอาการพอดี เราก็มีวิธีการตรวจแล้วครับ เราอาจจะมีใช้เครื่องบันทึกการเต้นหัวใจแบบพกพาก็ได้ครับ ทุกวันนี้ที่ผ่านมาเนี่ย เอ เอฟ เนี่ยรักษาด้วยการใช้ยาเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่การทานยาเนี่ยทำให้ เอ เอฟ ไม่หายขาดนะครับ เพียงแต่ชะลอการเกิดโรค ชะลออาการให้มันน้อยลงนะครับ แต่ถ้าอยากรักษา เอ เอฟ ให้หายขาดทุกวันนี้ทำด้วยการทำได้ด้วยการจี้ด้วยคลื่นวิทยุครับ ทุกวันนี้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีในการจี้ด้วยคลื่นวิทยุก็มีความก้าวหน้าไปมาก คือสายที่ใช้ในการจี้หัวใจเนี่ยมีความก้าวหน้าไปมากครับ มีความความสามารถพิเศษที่จะตรวจวัดแรงกดแรงกระแทกได้ว่าเรา จี้แรงเกินไปกดแรงเกินไปทำให้แพทย์สามารถจะตอบสนองต่อการจี้ได้ดีขึ้น เพื่อจะลดการเกิดโรคแทรกซ้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาให้มากขึ้นครับ
อีซูซุอินไซต์พิสูจน์แล้วประหยัดจริง
อีซูซุดีแม็ก
ประหยัดน้ำมันจริง
ยิ่งมีสุอินไซต์ช่วยทำให้ขับดีขึ้น
ประหยัดน้ำมันสุดๆ
อีซูซุดีแม็กวิ่งไกลแสนไกลใช้น้ำมันนิดเดียว
สนับสนุนโดย ศูนย์หัวใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลรามคำแหง
เนื่องจาก เอ เอฟ เป็นภาวะหัวใจห้องบนเต้นผิดปกติที่รุนแรงที่สุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ย เอ เอฟ ยังทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่น่ากลัวหลายอย่าง ทั้งความพิการและความเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นกว่าคนปกติที่ไม่เป็น เอ เอฟ การรักษา เอ เอฟ แต่เนิ่นๆจะสามารถทำให้เราหายขาดจาก เอ เอฟ ได้ครับ งั้นถ้าเราเป็นผู้ป่วยที่มีปัญหา เอ เอฟ ควรจะเข้ารับการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่มีความรู้ความสามารถที่จะดูแลเราแบบองค์รวมได้นะครับเพื่อให้เราหายขาดจากภาวะ เอ เอฟ ครับ